riderauto tv
โย่ สวัสดีครับ RiderAuto TV ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้า ไรด์วอช ในซีรีส์ มาสไรเดอร์ จีโอ แต่เป็น ไรด์วอช พลังรุ่นพี่ครับ นั่นก็คือ นี่เลย โทคงบูท ดามาชิ ไรด์วอช ครับ โทคงบูทเนี่ย มันก็คือร่างอัปเกรดของ มาสไรเดอร์โกส ครับ เดิมโกสจะเป็นร่างสีดำ แต่พอได้นี่ไอคอน โทคงบูสลูกนี้มาปั๊บ ที่ได้พลังของคุณพ่อมา ก็จะมี อัปเกรดเป็นร่างสีแดง มีเปลวไฟลุกโชติช่วง นี่ โทคงบูสแบบนี้ครับ เราเคยรีวิวเจ้าไอคอนลูกนี้ไปแล้วนะ ก็ไปหาดูกันได้ครับ วันนี้ผมก็เลยหยิบเอาเจ้า ไรด์วอช ลูกนี้มารีวิวให้เพื่อนดูกันครับ ไรด์วอช ของ มาสไรเดอร์โกส ร่างโทคงบูทลูกนี้ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นงานของอ่า เอส จี หรือ Candy Toy ครับ นะหมายความว่ามันก็จะหมุนไม่ได้ แบบนี้นะหมุนไม่ได้ แล้วก็ไม่มีไม่มีไฟ แต่มันมีเสียงเอฟเฟกต์ ดูความมาเป็น Candy Toy ธรรมดาปุ่มนี้มันก็จะกดไม่ได้นะ ไม่เป็นไรมาทำความรู้จักกันก่อน ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปของหน้าของ Mask Rider Ghost โทคงบูทนะหน้าเป็นแบบ กะโหลกอ่าเป็นแบบเป็นไฟไฟลุกแบบนี้นะครับ เหมือนตาดำๆเป็นผีแล้วก็มีไฟนี่นะหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะ อ่าแบบนี้เลย กรอบจะเป็นสีแดงเพราะโทคงบูทเป็นสีแดงพื้นสีแดงเป็นไฟเนาะด้านหลังเป็นตัวเรือนของนาฬิกาเป็นสีดำแบบนี้มีคีย์เล่นกับเข็มขัดได้ ขนาดก็เป็นขนาดใหญ่เล่นกับเข็มขัดได้มีปุ่มรีเซ็ต กดอ่า หมุนไม่ได้ กดไม่ได้ มาฟังเสียงกัน Ride the Watch กดฟังเสียงนะครับ โทคงบูสดามาชิ เสียงที่สองแล้วนะ โทคงโทคงบูสโต โอเมก้าไดส์ท่าไม่ตายของโกส อ่าแล้วก็จะวนกลับมาที่เสียงแรกโทคงบูสดามาชิ เสียงเอฟเฟกต์การเล่นของ เอส จี เนี่ยอ่ะบอกไว้เผื่อใครยังไม่รู้คือกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มข้างๆนี้เพราะปุ่มข้างบนกดไม่ได้ก็ใช้กดข้างๆนี้แทน ถ้าอยากรีเซ็ตเนี่ย ให้กลับไปเสียงแรกให้กดตรงนี้นะ กดปุ่มนี้รีเซ็ต โอเค แล้ว เวลาก่อนเราจะเอาไปเล่นกับเข็มขัดอ่ะ เพื่อให้จังหวะมันตรงกับตัวเข็มขัดหรือไรด์วอชที่เป็น ดี เอ็กซ์ อื่นเราก็ต้องกดอันนี้ค้างไว้ครับ ให้มันร้องกันว่า จี คู Driver โทคงบูส ดามาชี่ มาผมลองให้ดู
時空ドライバートーコンブースト魂。
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ไปเสียบเล่นกับเข็มขัด จี คู Driver ได้เลย ไปครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟจะขึ้นว่า Ghost สองพันสิบห้า โทกงโทกงโทคงบูสโต พอเราหมุนอีกรอบก็จะเป็นปล่อยไม้ตายแล้วนะ
オメガドライブ。
นะปล่อยไม้ตายเสียงลูกนี้จะออกก่อน โอเมก้าได time break ใช่ไหมครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นจอเขียนว่า time break นะ อีกรอบนะ
オメガドライブ。
จบแล้วครับกับการรีวิว ไรด์วอช มาสไรเดอร์ โกส โทคงบูส ดามาชี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา RiderAuto TV ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ โย